คุณแม่หลินถอนหายใจยาวขณะที่ใบหน้าของเธอหม่นหมอง เธอรู้สึกหดหู่ทุกครั้งที่เธอนึกถึงหยางเจี้ยนหัว เราจะทำยังไงดี หลินเฟิงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหยางเจี้ยนหัวด้วย เธอกล่าวด้วยความกังวล หลินเฉียวยิ้มปลอบผู้เป็นแม่แล้วบอกว่า อย่าลืมสิว่าฉันมีมิติอยู่ถึงเราจะไม่สามารถเอาชนะมันได้ แต่เราก็ซ่อนตัวได้ตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ ฉันอยากรู้ว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันไม่อยากเห็นขี้หน้ามันฉันรู้สึกขยะแขยง หลินเหวินเหวินกล่าวอย่างเย็นชาด้วยสีหน้าที่แข็งกร้าว คุณแม่หลินพยักหน้าเห็นด้วยแม่ก็เหมือนกันแค่เห็นหน้ามันแม่ก็เหมือนจะตาบอดแล้ว หลินเฉียวลุกขึ้นยืนและพูดว่าถ้างั้นเอาแบบนี้ไหมคุณเข้ามาอยู่ในมิติของฉันก่อน ฉันอยากเห็นว่ามันพยายามจะทำอะไร ถ้ามันไม่จากไปลี่หลี่จะจัดการกับมันเมื่อเธอกลับมา ไม่ต้องกังวล หลินห่าวจับกิ่งไม้ที่ลับคมไว้ในมือ เขากอตอฟันแน่นแล้วพูดตลอดไรฟันว่า ฉันอยากจะฆ่ามัน ถึงตอนนี้ฉันจะทำไม่ได้แต่ตราบใดที่มันยังมีชีวิตอยู่มันจะต้องตายด้วยน้ำมือฉันสักวัน หลินเพิ่งเหลือบมองไปที่คนอื่นๆแล้วกล่าวว่าแม่หวังเสโวเสี่ยวลู่แล้วก็เหวินเหวินควรจะเข้าไปอยู่ในมิติตอนนี้ เราจะอยู่ข้างนอกเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น หากมีอันตรายเกิดขึ้นคุณลู่จะพาเราเข้าไปในมิติของเธอ คนเป็นแม่พยักหน้าในขณะที่เฉิงหวังเสโวอุ้มเสี่ยวลู่ไว้ในอ้อมแขนของเธอแล้วเหลือบมองไปที่หลินเพิ่งเงียบๆหลินเฉียวเดินไปหาคุณแม่หลินและจับแขนเธอเบาๆจากนั้นทั้งคู่ก็หายตัวไป สองถึงสาม วินาทีต่อมาหลินเฉียวปรากฏตัวอีกครั้งและพาเฉิงหวังเสวกับหลินเสี่ยวสู่เข้าไปในมิติของเธอ เวลาต่อมาหลินเหวินเหวินและทหารสองคนที่ชื่อเว่ยจิงอเฉินกับเสี่ยวเหวินชิงซึ่งไม่มีพลังพิเศษก็ถูกพาตัวเข้ามาในมิติของหลินเฉียวด้วยเช่นกันส่วนหลินเฟิงหลินหาวและหลงซึ่งหญิงที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนั้นอยู่ข้างนอกกับหลินเฉียวการมีผู้คนจำนวนน้อยจะทำให้การหลบหนีสะดวกยิ่งขึ้นอย่างน้อยที่สุดก็ไม่มีใครถ่วงแข้งถ่วงขากันขณะที่หลบหนี หลินเฉียวกลับไปที่ห้องของหลิวจุนในเวลานั้นหลิวจุนได้อุ้มถงถงที่หลับอยู่ในอ้อมแขนของเธอและรอกัปตันของทีมซอมบี้ในขณะที่ฉียงยืนอยู่ในห้องพิงกำแพงพร้อมกอดอก เมื่อเห็นหลินเฉียวเข้ามาหลิวจูนก็ถามเธอว่าหยางเจี้ยนหัวจะพาคนของมันมาที่นี่กี่คน หลินเฉียวส่ายหัวและตอบว่าฉันไม่แน่ใจแต่คนที่มีพลังพิเศษมีเพียงไม่กี่คนแต่คนพวกนั้นล้วนอยู่ในระดับห้าแล้วก็มีกลุ่มคอนอที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของมัน ในความเป็นจริงหลิวจุนกล่าวนอกเหนือจากพลังของมันแล้วรถของมันก็อันตรายเหมือนกันทุกคันมีอาวุธสงครามที่ทรงพลังมันไม่ได้ใช้อาวุธพวกนั้นก่อนหน้านี้ตอนที่มันอยู่ภายใต้การโจมตีของลี่หลี่ดังนั้นฉันเดาว่ามันเก็บอาวุธพวกนั้นไว้ใช้งานที่หลัง หลินเฉียวพยักหน้าหลังจากที่ส่งหลิวจุนและถงถงเข้าไปในมิติของเธอเรียบร้อยแล้วเธอก็เดินออกมาจากห้องพร้อมกับฉีตงเมื่อกลับไปที่ห้องของหลินเฟิงเธอก็พูดกับทั้งสามคนในห้องนั้นว่าพวกคุณอยู่ที่นี่และเฝ้าสังเกตการณ์นะฉันจะไปลองค้นหาว่าหยางเจี้ยนหัวกำลังทำอะไรอยู่แล้วค่อยรอข้อความจากฉัน ระหว่างที่พูดเธอเดินไปที่บริเวณหน้าประตูที่มองไม่เห็นจากนอกหน้าต่างจากนั้นเธอก็เปลี่ยนเข้าสู่สถานะล่องหนและเปิดหน้าต่างอย่างเงียบๆก่อนที่จะกระโดดออกไป ทั้งสี่คนที่อยู่ในห้องต่างก็หาที่นั่งหลินเฟิงมองไปที่นีตงและถามว่าผมถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม ฉีดงหันมามองอีกฝ่ายหลังจากยืนยันว่าหลินเฟิงกำลังคุยกับเขาซอมบี้หนุ่มก็พยักหน้าด้วยความสงสัย มันอาจฟังดูไม่ค่อยสุภาพหลินเฟิงกล่าวหวังว่าคุณจะไม่ถือสาคือเราไม่เคยได้ยินคุณพูดเลยเพราะงั้น คุณพูดไม่ได้ใช่ไหมฉียงพยักหน้ายอมรับอย่างตรงไปตรงมาผมเสียใจด้วยจริงๆหลินเพิ่งพูดต่อแต่ทั้งคุณและสู่เถียนหอยู่มาจากฐานทัพไห่เพิ่งใช่หรือเปล่าทำไมคุณถึงอยู่กับเธอและคุณไม่กลัวเธอเหรอหลินเพิ่งอยากรู้ว่าทำไมฉีดงถึงไม่กลัวลู่เถียนหอยู่ที่เป็นซอมบี้และมีความกล้าที่จะติดตามเธอ ตงหยิบสมุดบันทึกจากกระเป๋าที่ผูกไว้รอบเอวของเขา จากนั้นก็เขียนว่าเธอไม่ใช่ซอมบี้ที่เลวร้าย ถ้าเธอต้องการทำร้าย ผมเธอก็คงไม่ช่วยผมหรอก เธอช่วยคุณ หลินเฟิงกล่าวด้วยความประหลาดใจ ถัดมาเขามองไปที่หลงชิงหญิงและพูดต่อว่า ผมคิดว่าเธอชอบช่วยชีวิตคนนะ เธอชอบช่วยชีวิตคน ฉีตงหยุดคิดครู่หนึ่งผู้คนที่ได้รับการช่วยเหลือจากหลินเฉียวรวมถึงตัวเขาก็มีถงถงและแม่ สู่เถียนยี่และทีมของเขาเจ้าหญิงตัวน้อยหลงซึ่งหญิงและตู้ย่ายวนชิงยกเว้นครอบครัวของเธอเองคนอื่นๆที่เธอช่วยเหลือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเธอ เมื่อคิดอย่างนั้นตงรู้สึกว่าหลินเฉียวชอบช่วยชีวิตคน เธอเคยเป็นทหารเช่นเดียวกับตัวเขา และหน้าที่ของทหารคือรับใช้ประชาชนดังนั้นซอมบี้หนุ่มจึงคิดว่าการที่หลินเฉียวช่วยชีวิตผู้คนเป็นสิ่งที่เธอควรทำ แต่ถึงกระนั้นในยุคแห่งวันสิ้นโลกหากมีใครช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือ คนคนนั้นก็อาจจะถูกทรยศในภายหลังได้ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในยุคนี้ได้ละทิ้งความรู้สึกทางศีลธรรมมากมายเพื่อความอยู่รอด นั่นคือสาเหตุที่โจรกินคนโผล่ออกมา รวมถึงกอารอทรยศกันเองในทีมและการต่อสู้ภายในมักจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แม้แต่อดีตทหารบางคนก็ค่อยๆสูญเสียจิตวิญญาณของทหารไปในโลกนี้ ผู้คนปฏิบัติตามกฎในยุคสมัยดึกดำบรรพ์และผู้ที่แข็งแกร่งก็จะได้รับความเคารพเชิดชู เมื่อก่อนเธอเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หลินเฟิงถามคำถามนี้ทำให้ฉียงรู้สึกงุนงงเล็กน้อย เขามองไปที่หลินเฟิงอย่างสับสนจากนั้นก็ส่ายหัว หลินเฟิงไม่ได้ถามคำถามอะไรเพิ่มเติมและหันไปมองนอกหน้าต่าง เธอเห็นไอ้ขยะนั้นจริงๆเหรอเธอคิดผิดหรือเปล่า หลินหาวพูดขึ้นมาเขาไม่รู้สึกอะไรเลยดังนั้นเขาจึงไม่เชื่อคำพูดของ หลินเฉียว หลินเพิ่งเหลือบมองน้องชายและพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่การเชื่อใจเธอในตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิด ถึงจะมีความเป็นไปได้น้อยที่สุดแต่เราก็ต้องตื่นตัวอยู่เสมอและประมาทไม่ได้ หลินหาวมองไปที่หน้าต่างเงียบๆข้างนอกมืดไปหมดและเขามองไม่เห็นอะไรเลย ในขณะนั้นหลินเฉียวกำลังกระโดดข้ามหลังคาอย่างเงียบเชียบในความมืดโดยไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถสัมผัสถึงร่องรอยของ เธอได้ ด้วยระยะทาง หนึ่งพันสามร้อย เมตรเธอมาถึงที่หมายภายในพริบตา ซอมบี้สาวนั่งย่อตัวอยู่บนไฟกิ่งข้างถนนและมองไปที่ชั้นบนสุดของตึกสูงที่อยู่ห่างออกไปประมาณ สิบ เมตรบริเวณตึกนั้นเป็นย่านที่อยู่อาศัยมีตึก เจ็ดถึงแปด ตึกแต่ละตึกมี ยี่สิบถึงสามสิบ ขั้น หยางเจี้ยนหัวและคนของเขาอยู่ในอาคารซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางของพื้นที่บริเวณนี้ จากอาคารนั้นพวกเขาสามารถมองเห็นโรงแรมที่หลินเฟิงและคนอื่นๆอาศัยอยู่ได้ หลินเฉียวเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อมองไปที่หยางเจี้ยนหัวและคนของเขาซึ่งยืนอยู่ที่ชั้นบนสุดจากนั้นเธอก็ก้มลงไปมองรอบๆและไม่พบรถที่เป็นของพวกเขาแต่เธอสังเกตเห็นที่จอดรถใต้ดินในบริเวณนี้และคิดว่าพวกเขาน่าจะจอดรถไว้ใต้ดิน หลินเฉียวเพ่งสมาธิและใช้ประสาทสัมผัสของเธอและพบว่านอกจากหยางเจี้ยนหัวมีคนจำนวนหนึ่งที่มีพลังพิเศษระดับห้าส่วนคนที่เหลืออยู่ในระดับสามและสี่พวกเขาทุกคนอยู่บนชั้นบนสุดของอาคารคนเหล่านั้นทุกคนน่าจะอยู่ภายใต้กอารอบังคับบัญชาของเขา ตอนนี้กลุ่มคนพวกนั้นกำลังรวมตัวกันอยู่ในห้อง หลินเฉียวกระโดดลงจากไฟกิ่งข้างถนนและเข้าใกล้ย่านที่อยู่อาศัยอย่างเงียบๆเธอไม่ได้เข้าไปในอาคารของหยางเจี้ยนหัวในทันทีแต่มุ่งหน้าไปยังที่จอดรถใต้ดินแม้ภายในนั้นมีตอสนิทแต่เธอก็มองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจน ซอมบี้สาวเดินลงมาที่ชั้นใต้ดินและมองไปรอบๆเป็นตามที่เธอคาดเอาไว้มีรถติดอาวุธสงคราม สองสาม คันที่เป็นของหยางเจี้ยนหัวจอดอยู่ข้างกำแพง เธอเหยียดนิ้วของเธอแล้วเดินเข้าไปหารถพวกนั้น สองถึงสาม นาทีต่อมาหลินเฉียวเดินออกมาจากที่จอดรถใต้ดินอย่างเงียบๆยานพาหนะที่เป็นของหยางเจี้ยนหัวได้หายไปแล้วและเหลือเพียงทหารไม่กี่คนที่นอนหมดสติ ซอมบี้สาวควบคุมกลิ่นกายของเธอให้ได้มากที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกหยางเจี้ยนหัวตรวจพบดังนั้นซอมบี้ธรรมดาที่อยู่รอบๆจึงไม่รู้สึกถึงเธอแต่ค่อยๆตามกลิ่นของทหารเหล่านั้นมายังบริเวณนี้ หลินเฉียวออกจากที่จอดรถใต้ดินและพบอาคารของหยางเจี้ยนหัวผ่านกลิ่นไอของเขาต่อมาเธอปีนขึ้นไปที่คอมเพรสเซอร์ไรของเครื่องปรับอากาศแต่ละเครื่องอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าเธอก็มาถึงชั้นบนสุดได้อย่างง่ายดายและเข้าไปในอาคารจากหน้าต่างทางเดินเธอกวาดสายตามองไปรอบๆแล้วพบประตูที่มีทหาร สี่ถึงห้า คนเฝ้าอยู่ เธอจึงหันไปมองที่บันไดเป็นไปตามที่เธอคิดไว้พื้นที่นั้นก็ได้รับการป้องกันเช่นกันเธอเดินไปที่ประตูอย่างเงียบๆราวกับผีที่มองไม่เห็นเพื่อหลีกเลี่ยงทหาร สองสาม คนก่อนจะไปยืนอยู่ข้างประตู เธอมองไปที่ประตูที่ปิดสนิทตรงหน้าเธอแม้ว่าเธอจะมองไม่เห็นราวกับผีแต่เธอก็ไม่สามารถเคลื่อนตัวผ่านประตูได้เหมือนกับผี ซอมบี้สาวกอดอกครุ่นคิดสักครู่ถัดมาเธอหันไปมองทหารที่กำลังถือไฟฉายอยู่ข้างๆเธอจากนั้นเธอก็เอาหูแนบกับประตูเพื่อลองฟังเสียงข้างในห้อง เธอได้ยินเพียงเสียงหายใจมีคนมากมายอยู่ในห้องแต่ทำไมไม่มีใครพูดคุยกันเลย ช่วงเวลาถัดมาเธอหันกลับไปมองทหารสองสามคนที่เฝ้าอยู่ตรงประตูอีกครั้งทันใดนั้นเธอตัดสินใจยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างก่อนจะออกจากสถานะล่องหนแล้วตบหน้าทหารทั้งสองคนที่ยืนอยู่ข้างเธอภายในพริบตาจากนั้นก็หายตัวเข้าไปใน มิติทันทีโอ๊ยแกตบหน้าฉันทำไมเนี่ยทหารทั้งสองคนที่ถูกหลินเฉียวตบหน้าหันมามองกันและตะโกนใส่กันด้วยความโกรธ แกนั่นแหละตบฉันฉันไปทันได้ตบแกตอนไหนไอ้บ้านี่แกหาว่าฉันตบหน้าแกเหรอถ้าไม่ใช่แกแล้วใครจะเป็นคนทำ แกเป็นคนเดียวที่อยู่ตรงหน้าฉันนี่แกง่าวไงแกคิดว่าฉันยืนอยู่ตรงหน้าแกฉันก็เลยเป็นคนที่ตบแกงั้นถ้าแกยืนอยู่ตรงหน้าฉันแกก็ต้องเป็นกนที่ตบฉันน่ะสิ ทหารผู้โชคร้ายทั้งสองเริ่มโต้เถียงกันโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่คนอื่นๆมองดูพวกเขาด้วยความสับสน เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพวกนายตะโกนอะไรกันระวังหัวหน้าออกมาลงโทษพวกนายนะทหารอีกคนที่ถือปืนไรเฟิลกล่าวทั้งสองคนที่ถูกหลินเฉียวตบหน้ากันและพูดว่ามีคนตบฉันเมื่อกี้ต้องเป็นฝีมือเขาเอ๊ะเดี๋ยวนะพวกนายไม่รู้สึกแปลกๆเหรอทหารคนที่สามมองไปที่พวกเขาสองคนด้วยความสงสัย อะไรพวกนายโดนตบในเวลาเดียวกันแต่พวกนายทั้งคู่ไม่เห็นว่าอีกฝ่ายทำแบบนั้นฉันเลยรู้สึกว่าพวกนายโดนคนอื่นตบ นายหมายถึงอะไรใช่ไม่มีใครอยู่ที่นี่นอกจากเราใช่ไหมนายอยู่ตรงนั้นเพราะงั้นนายไม่มีทางตบพวกเราได้โดยที่พวกเราไม่เห็น นั่นก็สมเหตุสมผลเหมือนกันแต่มีคนอื่นอยู่ที่นี่กับเราหรือเปล่า โอ๊ยหุบปากไปเลยทำไมฉันรู้สึกว่านายกำลังเล่าเรื่องผีเนี่ยมันน่ากลัว ทหารคนหนึ่งบ่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกกลัวเล็กน้อยคนอื่นๆต่างก็พูดอะไรไม่ออกหลินเฉียวมองไปยังกลุ่มคนที่กลัวผีแล้วอยากจะหัวเราะออกมามันเป็นยุคหลังการล่มสลายถ้าผีมีอยู่จริงซอมบี้ทั้งหมดก็ถือได้ว่าเป็นผียังจะมีคนที่กลัวผีอยู่อีกเหรอ ก็นะฉันเป็นผีตัวนั้นเองบันเทิงจริงๆในขณะที่คิดเธอเคลื่อนตัวไปด้านหลังทหารอีกคนอย่างเงียบๆจากนั้นเธอก็งออนิ้วแล้วแวบออกมาเคาะด้านหลังศีรษะของเขาแรงๆสองครั้งก่อนจะหายตัวไปอีกครั้ง อูบอจู่ๆทหารคนนั้นก็ร้องเสียงดังทำให้คนอื่นๆหันมามองเขาทันที นายร้องทำไม มีคนตีหัวฉัน เมื่อเขาพูดอย่างนั้นคนอื่นๆก็ส่องไฟฉายไปข้างหลังเขาแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย นายทหารคนที่ถูกตีหัวมองไปที่คนอื่นๆด้วยความหวาดกลัวและอดไม่ได้ที่จะพูดว่ามีผี อยู่ตรงนั้นจริงๆหรือเปล่า คนอื่นๆจ้องมองเขาเงียบๆสักครู่หนึ่งในนั้นถามว่าเมื่อกี้นายอำเราเล่นเหรอ ทหารคนนั้นตอบทันทีด้วยความไม่พอใจ ไอ้บ้า ทำไมฉันต้องทำอย่างนั้นด้วยเมื่อกี้นายสองคนก็โดนใครไม่รู้ตบเหมือนกัน ไม่ใช่เหรอ เขามองไปที่ทั้งสองคนที่ถูกซอมบี้สาวตบซึ่งพวกเขาก็พยักหน้าพร้อมกันพวกเขาถูกใครบางคนตบแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ต่างก็ตำหนิซึ่งกันและกัน ทหารกลุ่มนั้นตกอยู่ในความเงียบทันใดนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ส่องไฟฉายไปรอบๆหลังจากที่สังเกตบริเวณโดยรอบประมาณ สองถึงสาม ครั้งพวกเขาก็ไม่พบร่องรอยผิดปกติอะไร จากนั้นทุกคนก็เริ่มรู้สึกกระวนกระวายใจก่อนจะรีบมารวมตัวกันและเอาหลังพิงกันโดยหันหลังให้ประตู แกรกวินาทีต่อมาประตูด้านหลังพวกเขาก็เปิดออกกลุ่มทหารต่างพากันสะดุ้งโหยงและหันกลับไปมองที่ประตูทันที ชายคนหนึ่งถือไฟฉายยืนอยู่หลังประตูเขาส่องไฟฉายไปที่ใบหน้าของทหารเหล่านั้นพร้อมกับถามอย่างสับสนว่าพวกนายกำลังทำอะไรอยู่กะกัปตันทหารสองสามคนอ้าปากค้างและมองหน้ากันแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรเพิ่มเติม พวกเขาควรจะอธิบายว่าอย่างไรดีพวกเขาควรบอกกัปตันของพวกเขาว่ามีผีอยู่ในสถานที่นี้ไหมถ้าเป็นเช่นนั้นกัปตันของพวกเขาต้องปาไฟฉายในมือใส่หัวพวกเขาแน่ๆในขณะที่กลุ่มทหารกำลังส่งเสียงโวยวายกันอยู่ด้านนอกคนเป็นกัปตันก็เปิดประตูเดินออกมาดูด้วยความสับสนแต่พอเคอาถามคำถามออกไปทหารเหล่านั้นก็กลับไปที่ตำแหน่งงอของพวกเขาทันทีและยืนตัวตรงมองไปข้างหน้าราวกับว่าไม่มีอะไร เกิดขึ้นกัปตันหรี่ตามองพวกเขาด้วยความสงสัยขณะที่เดินไปตามทางเดินเขามองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ พวกเขากำลังทำอะไรกัปตันหันไปหาทหารที่เฝ้าบันไดและพบว่าพวกเขาก็มองไปที่กลุ่มทหารที่เฝ้าอยู่ตรงประตูด้วยคอความงุนงงเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นที่นี่เขาตะโกนใส่ทหารข้างบันไดทหารเหล่านั้นส่ายหัวแล้วแบมือเพื่อบอกว่าพวกเขาก็ไม่รู้จากนั้นก็มีคอนอหนึ่งชี้ไปที่ประตูและส่งสัญญาณให้กัปตันไปถามพวกเขา กัปตันหันกลับไปมองทหารที่อยู่ข้างประตูอย่างสับสนแล้วถามว่าเมื่อกี้พวกนายทำบ้าอะไรกัน พวกเขาส่ายหัวและตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีอะไรครับกัปตันเหลือบมองพวกเขาอย่างงุนงงอีกครั้งไม่กี่อึดใจต่อมาเขาก็หันหลังกลับเข้าไปในห้องก่อนจะปิดประตูเขาไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เปิดประตูออกมามีร่างที่มองไม่เห็นได้หลบเลี่ยงคนอื่นๆอย่างเงียบๆและแอบย่องเข้าไปในห้องแล้ว หลังจากที่กัปตันเดินกลับเข้าไปในห้องและปิดประตูลงกลุ่มทหารก็มองหน้ากันและมองไปรอบๆราวกับกำลังค้นหาอะไร บางอย่างทหารที่อยู่ข้างบันไดสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของพวกเขาพวกเขากำลังทำอะไรกันตรงนั้นหนึ่งในนั้นถามขึ้นมาพวกเขาทำตัวแปลกๆตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วฉันคิดว่าพวกเขากำลังมองหาอะไรบางอย่าง ฉันไม่รู้แต่ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงคนหนึ่งตะโกนนะว่าเขาโดนตบนะ ยิ้มฉันก็ได้ยินแบบนั้นเหมือนกันพิลีกชะมัดนั่นสิหลินเฉียวแอบย่องเข้ามาในห้องอย่างรวดเร็วก่อนที่จะเริ่มสังเกตเห็นคนในห้องนั่งเล่น มีผู้คนอยู่ในห้องนั่งเล่นแต่ไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ภายในห้องนี้หยางเจี้ยนหัวไม่ได้อยู่ในห้องนั่งเล่นนี้เพราะหน้าต่างของห้องนั่งเล่นมองไม่เห็นโรงแรมที่กลุ่มของหลินเพิ่งอาศัยอยู่ ดังนั้นเขาจึงอยู่ในห้องนอนห้องหนึ่งหลินเฉียวหันไปมองที่ห้องนอนเธอต้องเดินไปอีกสองสามก้าวเพื่อแอบดูหยางเจี้ยนหัวที่ยืนอยู่ตรงหน้าหน้าต่างที่กำลังสังเกตการโรงแรมผ่านกล้องส่องทางไกลอย่างระมัดระวัง ซอมบี้สาวหันกลับไปมองคนทั้งสองกลุ่มในห้องนั่งเล่น กลุ่มหนึ่งอยู่ภายใต้คำสั่งของหยางเจี้ยนหัว ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งนั่งเงียบๆและถูกมัดเอาไว้อยู่ที่พื้น ชายทั้งห้าที่ถูกมัดแขนขากำลังนั่งพิงกำแพงอยู่ที่มุมหนึ่ง รอบตัวพวกเขามีทหาร เจ็ดถึงแปด คนกำลังเล็งปืนมาที่พวกเขาทั้งห้าคนก้มหน้าลงทำให้หอสินเฉียวมองไม่เห็นใบหน้าของพวกเขา แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็รู้สึกว่ากลิ่นไอของพวกเขาดูคุ้นเคยเล็กน้อยราวกับว่าเธอเคยเห็นพวกเขาที่ไหนมาก่อน ก่อนหน้านี้เธอไม่สามารถสัมผัสถึงกลิ่นไอของพวกเขาจากภายนอกได้อย่างชัดเจน บวกกับกลิ่นไอของพวกเขาปะปนอยู่กับกลุ่มของหยางเจี้ยนหัว แต่ตอนนี้เมื่อเธออยู่ในห้องนั่งเล่นกับพวกเขา เธอก็พบว่ากลิ่นไอของพวกเขาช่างคุ้นเคยเหลือเกิน เนื่องจากคนเหล่านี้ถูกมัดอยู่ดังนั้นพวกเขาจึงต้องเป็นตัวประกันของหยางเจี้ยนหัวแน่นอน หลินเฉียวถือว่าศัตรูทั้งหมดของหยางเจี้ยนหัวเป็นมิตรของเธอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร เธอก็ตัดสินใจที่จะช่วยทั้งห้าคนก่อน แต่เธอสามารถพาคนสองคนเข้าไปในมิติของเธอได้ในคราวเดียวเท่านั้น ดังนั้นเพื่อช่วยชายทั้งห้าคนเธอจำเป็นต้องเข้าและออกจากมิติสามครั้ง ทหารรักษาการของหยางเจี้ยนหัวอาจไม่สามารถตอบสนองใต้ทันหลังจากที่สองคนแรกหายตัวไป แต่เมื่อคนที่สามและคอนอที่สี่หายไปพวกเขาจะต้องเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน ดังนั้นคนสุดท้ายอาจถูกยิงทิ้งได้ หลินเฉียวหลีกเลี่ยงคนอื่นๆในห้องนั่งเล่นอย่างเงียบๆและค่อยๆเดินไปที่ทั้งห้าคนในขณะที่สงสัยว่าเธอเคยเห็นพวกเคอามาก่อนหรือเปล่าเธอก็พยายามหาวิธีที่จะส่งพวกเขาทั้งหมดเข้าไปในมิติของเธอด้วยการเคลื่อนไหวสองครั้ง ซอมบี้สาวไม่สามารถพากลุ่มคนเข้าไปในมิติได้ภายในครั้งเดียว และตอนนี้เธอพบว่าข้อจำกัดนี้เป็นปัญหาเล็กน้อย หลินเฉียวที่มีร่างโปร่งแสงยืนอยู่ตรงหน้าทั้งห้าคนแล้วจับคางตัวเองพลางใช้ความคิด ตอนที่จุนจุนอุ้มถงถงเธอสามารถส่งทั้งสองคนเข้าไปในมิติของเธอได้ในครั้งเดียว ดังนั้นถ้าพวกเขาจับมือกันเธอจะสามารถส่งทั้งห้าคนนี้เข้าไปพร้อมกันได้หรือเปล่า หรือบางทีเธอควรใช้เชือกผูกพวกเขาเข้าด้วยกัน ด้วยความคิดเหล่านี้หลินเฉียวจึงขยับตัวเข้าหาทั้งห้าคนและมองไปที่ด้านหลังของพวกเขา น่าแปลกที่เธอพบว่ามือของพวกเขาถูกมัดด้วยเชือกเส้นเดียวซึ่งหมายความว่าพวกเขาถูกมัดต่อกันเป็นทอดๆด้วยเชือกเส้นเดียวกัน ซอมบี้สาวยกยิ้มเมื่อสิ่งที่เธอคิดเป็นจริง วินาทีต่อมาเธอกดมือลงบนไหล่ของคนทั้งสองที่อยู่ตรงกลางโดยไม่ลังเล จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็เข้าไปในมิติของเธอ เสี้ยววินาทีถัดมาคนทั้งห้าที่นั่งพิงกำแพงเงียบๆก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทหาร เจ็ดถึงแปด คนที่จ้องมองไปยังตัวประกันเป็นตาเดียวกันนั้นอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นขอยอตาตัวเองและมองไปที่มุมนั้นอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว กะ กัปตัน ทหารคนหนึ่งที่สงบสติอารมณ์ไม่ได้นั้นตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเทา อะไร ชายผู้มีพลังระดับห้าร้องถามขึ้นมาเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็หันกลับไปมองทหารคนที่ตะโกนโดยอัตโนมัติ กัปตันครับ มีบางสิ่งบางอย่างแปลกๆ ใช่ครับกัปตันมาดูสิ คนอื่นๆก็เริ่มพูดเช่นกันและเสียงของพวกเขาก็สั่นไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อกับภาพตรงหน้าที่ได้เห็น เมื่อได้ยินพวกเคอาพูดคนอื่นๆในห้องนั่งเล่นต่างก็หันไปมองทางนั้น ในช่วงเวลาถัดมาคนที่เป็นกัปตันก็ค้นพบปัญหาทันที พวกเขารีบวิ่งไปดูกัปตันคนแรกที่ตั้งสติได้รีบคว้าตัวทหารสองคนด้วยมือแต่ละข้างพร้อมกับจ้องมองไปที่มุมที่ว่างเปล่า พวกมันไปไหน พวกมันหายไปไหน เขาคำรามด้วยความโมโห ทหารทั้งสองคนในมือของเขาตอบอย่างตื่นตระหนกเรา เราไม่รู้ อยู่ดีอยู่ดีพวกเขาก็หายวับไปเลย คนอื่นๆทั้งหมดในที่เกิดเหตุตกอยู่ในความเงียบและจับจ้องไปยังบริเวณที่ทั้งห้าคนหายตัวไป กัปตันที่ออกไปจากห้องก่อนหน้านี้มีสีหน้าที่เคร่งเครียดขณะที่เขาพูดว่ามีใครแอบเข้ามาหรือเปล่า คนอื่นๆมองเขาอย่างสับสน มีคนแอบเข้ามาได้ยังไง แม้ภายในห้องนี้ไม่มีไฟฟ้าแต่มีหลอดไฟประเภทแบตเตอรี่อยู่ สองสาม หลอด ดังนั้นห้องนั่งเล่นนี้จึง สว่างไสว คนในห้องนั่งเล่นก็ไม่ได้ตาบอดถ้าใครแอบเข้ามาจะมองไม่เห็นคนคนนั้นได้อย่างไร กัปตันเหลือบมองคนอื่นๆแล้วพูดว่าฉันหมายถึงคนที่มีพลังพิเศษประเภทพลังมิติหรือพลังล่องหน ในขณะนั้นหยางเจี้ยนหัวได้ออกมาจากห้องนอน เขายื่นกล้องส่องทางไกลให้กับผู้ช่วยเขาเพื่อฝากสอดส่องพวกหลินเพิ่งแทนชั่วคราวก่อนที่จะถามกลุ่มคนในห้องนั่งเล่นว่าว่าพวกนายตะโกนทำไม เกิดอะไรขึ้น คนกลุ่มนั้นเงียบลงทันทีและถอยห่างออกไปเพื่อให้เขาเห็นมุมที่ว่างเปล่า เมื่อเห็นเช่นนั้นใบหน้าที่เย็นชาของหยางเจี้ยนหัวก็ยิ่งเย็นเยือกลงไปอีก เขาเอ่ยปากถามด้วยเสียงที่เบาลงว่าพวกมันไป ไหน หัวหน้าพวกมันหายตัวไปครับ กัปตันผู้รับผิดชอบตัวประกันได้ก้าวออกมาข้างหน้าและตอบกลับ หยางเจี้ยนหัวไม่ได้มองไปที่คนที่ตอบคำถาม แต่ยังคงมองไปที่มุมนั้นหายตัวไป หมายความว่ายังไง ฉันบอกให้นายจับตาดูพวกมันแต่นายกลับปล่อยให้พวกมันหายไป ชายหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น สองถึงสาม วินาทีต่อมาทั้งห้าคนหงายไปข้างหลังเนื่องจากกำแพงด้านหลังได้หายไป เมื่อพวกเขาตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น โลกเบื้องหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไปแล้ว ให้ตายเถอะที่นี่มันที่ไหน ลี่เจิ้งเงยหน้าขึ้นแล้วพบว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในห้องนั่งเล่นนั้นอีกต่อไป จากนั้นเขาก็มองไปที่เพื่อนๆของเขาและเห็นว่าพวกเขากำลังมองไปรอบๆอย่างสับสนเช่นกัน เอ๊ะ คนที่อยู่ตรงนั้นผมคิดว่านั้นคือนายหญิงกับเหวินเหวิน แล้วก็เสี่ยวลู่ นั่นภรรยาของกัปตันใหญ่ใช่ไหม พวกเขามองไปรอบๆและเห็นหลินเหวินเหวินกับคนอื่นๆที่นั่งอยู่บนโซฟาทางด้านของหลินเหวินเหวินคุณแม่หลินและเฉิงหวังเสวอต่างก็ยืนขึ้นแล้วมองมาที่ชายทั้งห้าคนที่ถูกหลินเฉียวโยนเข้ามาในมิติด้วยความสงสัย หลังจากที่พวกเธอเดินเข้าไปใกล้กลุ่มคนที่นั่งอยู่บนพื้นหญ้า พวกเธอก็ตกใจ โอ้ นั่นลี่เจิ้งเพิ่งยู่หมิงแล้วก็คนอื่นๆนี่ ใช่แล้วเลยเหยาเฟยฉองอหลิงและนั้นใครน่ะ เมื่อคุณแม่หลินและหลินเหวินเหวินเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆลี่เจิ้งและคนอื่นๆก็เห็นใบหน้าของพวกเธออย่างชัดเจนและรู้สึกตื่นเต้น นายหญิง คุณหลิน ในที่สุดเราก็เจอพวกคุณ เหวินเหวินกับเสี่ยวลู่ก็ด้วย พวกคุณทั้งหมดอยู่ที่นี่ ดีจริง ดีจริง พวกคุณทุกคนไม่ได้รับบาดเจ็บ เยี่ยมไปเลย ทั้งห้าคนยืนขึ้นจากพื้นอย่างตื่นเต้นโดยไม่ได้สนใจสภาพแวดล้อมโดยรอบขณะที่พวกเขาให้ความสนใจกับคุณแม่หลินและคอนออื่นๆที่กำลังเดินมาหาพวกเขา ลี่เจิ้งและสมาชิกในทีมของเขาค่อนข้างมีความสามารถและแข็งแกร่งในบรรดาผู้ที่เคยอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของหลินเฉียวดังนั้นพวกเขาจึงสนิทกับครอบครัวของหลินเฉียว หลินเหวินเหวินและคนอื่นๆทุกคนรู้จักลี่เจิ้งและคนของเขาดี คนตระกูลหลินเข้าใกล้มากพอและพบว่าลี่เพิ่งกับคนอื่นๆถูกเชือกมัดแขนขาอยู่ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอทำไมถึงถูกมัดเอาไว้เหวินเหวินหวังเสโวรีบแก้มัดพวกเขาก่อน คุณแม่หลินรู้สึกประหลาดใจในตอนแรกจากนั้นเธอก็ขอให้หลินเหวินเหวินและเฉิงหวังเสโวแก้มัดพวกเขาทั้งห้าคน ขณะที่หลินเหวินเหวินและเฉิงหวังเสโวกำลังจะเดินเข้าไปแก้มัดคนทั้งห้าพวกเธอก็เห็นหลินเฉียวยืนอยู่ด้านหลังกลุ่มคน อะคุณลูกคุณเจอพวกเขาที่ไหนเหรอหลินเหวินเหวินถามในขณะนั้นหลินเฉียวรู้สึกประหลาดใจกับความจริงที่ว่าเธอพาทั้งห้าคนเข้ามาในมิติของเธอได้ในครั้งเดียวงั้นฉันต้องมัดพวกเขาด้วยเชือกเหรอ หรือว่าฉันจะสามารถทำแบบนี้ได้ตราบใดพวกเขาตัวเชื่อมต่อกันจะได้ผลไหมถ้าพวกเขาจับมือกันซอม สาวครุ่นคิด เมื่อได้ยินคำพูดของหลินเหวินเหวิน ลี่เจิ้งและคนอื่นๆก็หันกลับไปมองทันทีพวกเขาเห็นผู้หญิงหัวที่ไม่มีแม้แต่ผมเส้นเดียว ในชุดลายพรางยืนอยู่ข้างหลังและจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาที่เป็นประกาย เธอกระดอกและจับคางตัวเองดูเหมือนว่ากำลังใช้ความคิดบางอย่าง หลังจากที่ได้เห็นดวงตาของซอมบี้สาว ลี่เจิ้งและคนอื่นๆต่างก็สั่นสะท้านไปด้วยความกลัว จากนั้นก็ก้าวถอยหลังสองก้าวโต ยออัตโนมัติแล้วเบิกตากว้างอย่างตื่นตัว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าดวงตาคู่ที่พวกเขาเห็นนั้นน่าจะเป็นของซอมบี้ระดับสูง แต่แขนขาของพวกเขายังถูกมัดทำให้พวกเขาไม่สามารถต่อสู้ได้ในตอนนี้ หลินเฉียวก็หลุดออกจากห้วงความคิดของเธอเมื่อได้ยินคำถามของหลินเหวินเหวิน ปฏิกิริยาของลี่เจิ้งและสมาชิกในทีมคอนออื่นๆ คนทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย ทำไมพวกคุณจ้องมองมาที่ฉันแบบนั้น ตอนนี้ฉันกำลังช่วยพวกคุณอยู่แต่ตูเหมือนว่าพวกคุณอยากจะหยิบมีดมาแทงฉันให้ตายมากกว่า ลี่เจิ้งและคนของเขารู้สึกงงงวยเมื่อคนตรงหน้าพูดคุยใต้ พวกเขาคิดว่าพวกเขาอาจจะคิดผิดโดยไม่รู้ตัว ผู้หญิงหัวโล้นคนนี้อาจไม่ใช่ซอมบี้ ไม่อย่างนั้นทำไมเธอถึงคุยได้ แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อมองไปที่ดวงตาของเธอพวกเขาก็เริ่มไม่แน่ใจอีกครั้ง คุณเป็นมนุษย์หรือเปล่าในฐานะกัปตันลี่เจิ้งสามารถสงบสติอารมณ์ได้ก่อน เมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของคนในตระกูลหลินพวกเธอดูเหมือนจะไม่กลัวผู้หญิงหัวเกลี้ยงเกลาคนนี้ ดังนั้นเขาจึงใจเย็นลงและถาม ก่อนที่หลินเฉียวจะทันใต้ตอบคุณแม่หลินก็ตอบคำถามของเขาในขณะที่แก้กำลังมัดพวกเขาว่าเธอหมายถึงผู้หญิงคนนี้เหรอ เธอไม่ใช่มนุษย์ เธอเป็นคอมบี้ ทันทีที่คุณแม่หลินกล่าวเช่นนั้น ลี่เจ๋งและสมาชิกคนอื่นๆก็หันมามองเธอใบหน้าของพวกเขาแสดงออกถึงความไม่เชื่อ พวกเขาไม่รู้ว่าควรสงสัยตัวเองหรือผู้ที่เป็นนายหญิงกันแน่ เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณบอกว่าเธอเป็นอะไรนะ เมื่อเห็นสีหน้าของพวกเขาหลินเหวินเหวินก็ยิ้มและพูดว่าแม่พูดถูกแล้วผู้หญิงหัวโล้นคนนี้ไม่ใช่มนุษย์อย่างที่คุณเห็นเธอเป็นซอมบี้ที่พูดได้นี่มันวิเศษไปเลยใช่ไหมล่ะ เฉิงหวังเสวยืนอยู่กับหลินเสี่ยวลู่เธอไม่ได้ช่วยแก้มัดทั้งห้าคนแต่เว่ยจิงอเฉินและเสี่ยวเหวินซิงกำลังทำอยู่ในไม่ช้าลี่เจิ้งและ คนของเขาก็เป็นอิสระสีเพิ่งถูมือที่ชาจากการถูกมัดของเขาพร้อมกับก้าวออกห่างจากหลินเฉียวเขาพูดกับหลินเหวินเหวินอย่างสับสนว่าเหวินเหวินอเธอไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม หลินเฉียวกอดอกขณะที่เธอมองไปที่ทั้งห้าคนและถามว่าทำไม คุณไม่เชื่อเธอเหรอแล้วทำไมคุณถึงเดินออกห่างจากฉันล่ะ เพิ่งยู่หมิงที่ชะงักไปครู่หนึ่งด้วยความตกใจรีบคว้าเสี่ยวเหวินชิงทันทีและถามว่าเสี่ยวที่เธอพูดเป็นเรื่องจริงเหรอเสี่ยวเหวินชิงยืนกับท่าทางของพวกลี่เจิ้งที่มีปฏิกิริยาตอบสนองแบบเดียวกับที่เขาและเพื่อนร่วมทีมของเขาเป็นตอนที่พวกเขาได้พบกับหลินเฉียวครั้งแรกเขารู้สึกชอบใจที่ได้เห็นคนอื่นสับสนและตกใจเหมือนกับตัวเขาเป๊ะในตอนนั้น ชายหนุ่มหัวเราะและตอบว่ายู่หมิงดูที่ตาของเธอสิดวงตาคู่นั้นมันหลอกกันไม่ได้ไม่มีมนุษย์ที่มีพลังพิเศษคนไหนจะมีดวงตาแบบนั้นมีเพียงดวงตาของซอมบี้เท่านั้นแหละที่เป็นแบบนั้น เมื่อได้ยินเช่นนั้นเพิ่งยู่หมิงก็ยิ่งสับสนแล้วทำไมพวกที่ถึงอยู่กับซอมบี้ล่ะ เธอเธอจะไม่กินเราใช่ไหมซอมบี้พูดได้โอยธัมโมสังโฆน่ากลัวมากในขณะที่พูดเขาซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเสี่ยวเหวินซึ่งด้วยสีหน้าที่กลัวจนจะร้องไห้ชายหนุ่มตบไหล่ของคนที่หลบอยู่หลังเขาและพูตออย่างยิ้มแย้มว่าจะกลัวอะไรเล่านายเห็นเรารู้สึกประหม่าไหม ก็อย่างที่เธอพูตอเธอแค่ช่วยพวกนายไม่ใต้จะกินนายสัก หน่อยในอีกด้านหนึ่งคุณแม่หลินก็เข้าร่วมการสนทนาเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอทำไมพวกเธอถึงถูกมัดพวกเธออยู่ที่ไหนก่อนที่จะ ถูกจับตัวมามิติของหลินเฉียวสว่างไสวตลอดเวลาแม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนแสงสลัวในมิติทำให้ผู้คนมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน เมื่อได้ยินคำถามของคุณแม่หลิน ลี่เจิ้งก็เริ่มสังเกตเห็นว่าไม่มีหลอดไฟอยู่ในสถานที่นี้ นายหญิงที่นี่คือที่ไหนเหรอครับตอนนี้มันมืดแล้วแต่ทำไมที่นี่ยังดูเหมือนเป็นเวลากลางวันเลย สองขณะที่ถามเขาก็ใช้ความคิดไปด้วย ทันใดนั้นเขาก็เปลี่ยนคำพูดและถามอีกคำถามหนึ่ง ที่นี่คือมิติหรือเปล่า มิติของใครบางคนที่มีพลังนี้ คุณแม่หลินพยักหน้าอย่างยิ้มแย้มและตอบว่า ใช่แล้วนี่คือมิติของเธอระหว่างที่พูดเธอได้หลินชี้ไปที่หลินเฉียว คนอื่นๆอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ มันเป็นมิติที่ใหญ่มาก ซอมบี้สาวมองพวกเขาด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่า อะไรพวกคุณไม่กลัวฉันแล้วเหรอ สีเจิ้งและคนของเขายังคงตื่นตัวกับหลินเฉียว แต่ในตอนนี้พวกเขาไม่ได้รู้สึกกลัวเธออีกต่อไป อาจเป็นเพราะคนในตระกูลหลินทำตัวใจเย็นมากเมื่อเผชิญหน้ากับเธอ นอกจากนี้เธอก็ดูเป็นมิตรและอัธยาศัย เราไม่ได้ตั้งใจที่จะคิดว่าคุณเป็นศัตรู แล้วเราก็ไม่ได้อยากจะโจมตีคุณ เล่ยอเหยากล่าว หลินเฉียวมองไปที่ชายทั้งห้าด้วยความรู้สึกคุ้นเคยอีกครั้ง เธออดไม่ได้ที่จะถามว่าเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า กอลินของพวกคุณดูคุ้นมาก เมื่อได้ยินคำพูดของเธอพวกลี่เจิ้งต่างก็คิดว่าพวกเขาเป็นสุนัข เราไม่รู้จักคุณบางทีคุณอาจจำเราสลับกับคนอื่นๆหรือเปล่า พึ่งยู่หมิงที่หลบอยู่หลังเสี่ยวเหวินซิงตะโกนตอบหลินเฉียว ชายหนุ่มยังรู้สึกสับสนงงงวยกับชีวิตในตอนนี้อยู่ เขากำลังมองดูซอมบี้ที่เป็นซอมบี้จริงๆแล้วซอมบี้ตัวนี้สามารถพูดคุยได้ แถมยังสะอาดและสวมเสื้อผ้าเหมือนกับเพื่อนๆและตัวเขาเองอีก ยิ่งไปกว่านั้นซอมบี้ตัวนี้ได้ช่วยพวกเขาเอาไว้ซอมบี้มีมิติขนาดใหญ่และมีคนอื่นๆอยู่ในมิติของเธอด้วย และคนอื่นๆที่ว่านั้นก็เป็นคนที่พวกเขากำลังตามหา นี้ต้องเป็นภาพลวงตา ภาพลวงตาแน่ๆ ด้วยความคิดเหล่านี้เพิ่งยู่หมิงก็หลับตาและพึมพำกับตัวเอง มันเป็นภาพลวงตา มันต้องใช่ ฉันเห็นภาพลวงตา นี่ไม่ใช่ เรื่องจริง เสี่ยวเหวินซึ่งมองดูเขาแล้วอยากจะหัวเราะ นายเป็นบ้าอะไรเนี่ยเขาตบท้ายทอยเพิ่งยู่หนึ่งและพูดว่า ลืมตาดูสิว่านี่เป็นเรื่องจริง นายอยากจะให้ฉันตบหัวนายอีกสักสองถึงสามครั้งไหมเพื่อนายจะได้รู้ว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า พึ่งหมิงส่ายหัวปฏิเสธทันทีไม่ไม่ ผมเชื่อผมเชื่อแล้วว่านี่เป็นเรื่องจริง เขามีพลังพิเศษก็จริงแต่ในเรื่องทักษะการต่อสู้นั้นเขามักจะถูกเสี่ยวเหวินซึ่งทำร้ายร่างกายตลอด พวกคุณคุยกันเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วก็ไปนั่งกันตรงนั้นนะ หลินเฉียวกล่าวพร้อมกับชี้ไปที่โซฟาที่คนในตระกูลหลินนั่ง อยู่ก่อนหน้านี้ จากนั้นซอมบี้สาวก็หันมาพูดกับหลินเหวินเหวินว่า เหวินเหวินเอานำจากทะเลสาบมาให้พวกเขานะ จำไว้ว่าให้พวกเขาดื่มนำกันคนละสามแก้วก็เพียงพอแล้วและอาหารที่นี่ปลอดภัยดังนั้นหาอาหารมาทานกันด้วยฉันจะออกไปตรวจสอบสถานก่อกรข้างนอกก่อน โอเคหลินเหวินเหวินพยักหน้าตอบรับ เมื่อพูดจบหลินเฉียวก็หันหลังและออกไปจากมิติในขณะที่ลี่เจิ้งและคนอื่นๆยังคงพูดคุยกับคนในตระกูลหลินบางคนยังรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในความฝัน เมื่อหลินเฉียวจากไปลี่เจิ้งและสมาชิกในทีมก็ผ่อนคลายในที่สุดพวกเขายังคงไม่เชื่อในสิ่งที่เพิ่งเห็นดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มถามคำถามกับคนในตระกูลหลิน เธอเป็นซอมบี้จริงๆหรือจะเป็นไปได้ยังไงซอมบี้พูดได้ยังไงกันนอกจากนี้เธอยังดูฉลาดเหมือนเราอีกด้วย ถ้าซอมบี้ทุกตัวกลายเป็นเหมือนเธอในอนาคตมันคงแย่มาก เธอไม่เหมือนกับซอมบี้ทั่วไปคุณแม่หลินกล่าวเธอไม่กินมนุษย์แล้วก็ไม่ทำร้ายใคร ขณะนี้มีผู้คนจำนวนมากอยู่ในมิติของหลินเฉียว ชูลี่หลี่ได้นำโซฟามาสองสามชุดซึ่งเพียงพอให้คนกลุ่มนี้นั่ง สิ่งที่ไม่ค่อยสะดวกเพียงอย่างเดียวก็คือโซฟาเหล่านี้วางอยู่ห่างจากกันไปหน่อย เธอช่วยพวกคุณได้ยังไงแล้วทำไมพวกคุณถึงถูกมัดเฉิงหวังเสโวถาม เราได้เจอกับหยางเจี้ยนหัวเมื่อวานนี้ ลี่เจ๋งกล่าวมันไม่ได้พูดอพอร่วมทำเพลงอะไรกับเราเลยและจับตัวเราไป มีเพียงหลินอยู่เท่านั้นที่หลบหนีไปได้ คุณแม่หลินเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจและถามว่าพวกเธอเจอมันได้ยังไงแล้วเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆของพวกเธออยู่ที่ไหนมีแค่หลินอยู่ที่หนีไปได้เหรอใบหน้าของลี่เจิ้งหม่นหมองลงขณะที่เขาพยักหน้าให้ผู้ที่เป็นนายหญิง จากนั้นก็หลุบตาลงแล้วพูดว่าเราออกจากฐานของเราเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วและมาที่นี่ระหว่างที่เราเดินทางไปที่ฐานทัพไห่เฉิง คนอื่นๆเสียชีวิตและพวกเราเป็นกลุ่มเดียวที่รอดชีวิตมาได้จากนั้นเราก็ได้ยินข่าวจากในฐานทัพไห่เฉิงว่าฐานของเราถูกทำลายและพวกคุณสามารถหลบหนีมาได้ นั่นเป็นเหตุผลที่เราออกมาพร้อมกับทีมที่หัวหน้าไวโอเลตฮันเตอร์จากฐานทัพไห่เฉิงส่งมาช่วยเหลือพวกคุณ เราใช้เวลาครึ่งเดือนในการค้นหาพวกคุณแต่แทนที่จะได้เจอพวกคุณเรากลับได้เจอกับหยางเจี้ยนหัวแทน ผลมันก็เลยเป็นแบบนี้เล่ยอเหยากล่าวหลินหวนหวนหยิบแก้วนำมาห้าแก้วก่อนจะเทนำใส่แก้ว คนคนนี้เป็นเพื่อนร่วมทีมจากฐานทัพไห่เฉิงใช่ไหม หญิงสาวชี้ไปที่คนแปลกหน้าที่อยู่ในกลุ่มของพวกเขาแล้วถาม ชายคนนั้นพยักหน้าอย่างสุภาพและตอบว่า ผมชื่อวังหมิงครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ถัดมาวังหมิงก็ชี้ไปที่รถติดต่ออาวุธสองสามคันตรงหน้าป่าที่คนอื่นไม่ได้สังเกตเห็นและถามว่า รถนั่น เธอเป็นคนส่งรถพวกนั้นเข้ามาที่นี่หรือเปล่าคุณแม่หลินและคนอื่นๆหันไปมองที่รถจากนั้นก็หันกลับมาและตอบอย่างไม่ใส่ใจว่าอ่ะก่อนหน้านี้เธอโยนรถพวกนั้นเข้ามานั่นนี่เป็นมิติของเธอก็ต้องเป็นฝีมือเธออยู่แล้ว ทางด้านของสถานการณ์ภายนอกหลินเฉียวเห็นหยางเจี้ยนหัวนั่งอยู่บนโซฟาพร้อมกับก้มหน้าลง เขาวางข้อศอกไว้บนหัวเข่าและวางหน้าผากลงบนมือที่ประสานกัน พวกนายนี่มันยอด ดีมาก พวกนายอยู่กันเยอะแยะแต่กลับปล่อยให้ใครบางคนแอบเข้ามาและช่วยพวกมันไปได้ทั้งหมดเยี่ยมจริงๆคนอื่นๆในห้องนั่งเล่นไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเขาได้ แต่เพียงได้ยินเสียงของผู้เป็นหัวหน้า พวกเขาก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เกิดขึ้นในหัวใจและร่างกายของพวกเขา อุณหภูมิของอากาศในห้องลดลงอย่างมากและทุกคนในที่เกิดเหตุเข้าใจว่าหัวหน้าของพวกเขากำลังอารมณ์เสียสุดๆ ทันใดนั้นชั้นน้ำแข็งก็โผล่ขึ้นมาใต้เท้าของหยางเจี้ยนหัวก่อนที่จะพุ่งเข้าหากลุ่มทหารที่รับผิดชอบในการจับตาดูลี่เจิ้งและคนของเขาอย่างรวดเร็วทหารที่ตื่นตระหนกเพียงไม่กี่คนพยายามที่จะถอยหนี แต่ทำได้เพียงก้าวถอยหลังไปครึ่งก้าวก่อนที่พวกเขาจะถูกแช่แข็งจากเท้าไปถึงศีรษะภายในพริบตาพวกเขากลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งที่ยืนนิ่งอยู่ในห้อง เมื่อเห็นรูปปั้นน้ำแข็งเหล่านั้น คนอื่นๆก็ไม่กล้าขยับตัวหรือแม้แต่จะหายใจ บางคนมีเหงื่อเย็นไหลออกมาจากผิว หลินเฉียวยืนอยู่ในมุมห้องที่ว่างเปล่า อุณหภูมิตอนกลางคืนต่ำกว่าอุณหภูมิตอนกลางวันประมาณสิบองศาดังนั้นช่วงเวลากลางคืนควรจะเย็นสบาย แต่ตอนนี้อุณหภูมิภายในห้องนั่งเล่นต่ำลงมาก หลินเฉียวจึงรู้สึกหนาวเล็กน้อยในขณะนั้นหยางเจี้ยนหัวลอตอมือของเขาลงและเงยหน้าขึ้นมาพูดว่าศัตรูนั้นทรงพลังมากขอนาตอแม้แต่ฉันก็ไม่รู้สึกอะไรเลย ต่อมาชายหนุ่มลุกขึ้นยืนและค่อยๆเดินไปที่รูปปั้นน้ำแข็ง แต่เนื่องจากพวกนายไม่สามารถปกป้องตัวประกันเอาไว้ได้ แล้วมีเหตุผลอะไรที่ฉันจะต้องปล่อยให้พวกนายมีชีวิตอยู่ ระหว่างที่พูดเขายกมือขึ้นแล้วเคาะรูปปั้นน้ำแข็งที่อยู่ใกล้ที่สุด ในวินาทีถัดมามีเสียงแตกร้าวเล็กน้อยจากรูปปั้นน้ำแข็ง และไม่นานเสียงก็ดังขึ้นและเร็วขึ้นจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงที่ตั้งขึ้นเรื่อยๆในไม่ช้ารูปปั้นน้ำแข็งก็แตกเป็นเสียงๆแต่ไม่มีเลือตอกระเซ็นออกมา ใบหน้าของหยางเจี้ยนหัวในตอนนี้ไร้อารมณ์และดวงตาของเขาเย็นชามากกว่าเดิม เขาเดินไปที่รูปปั้นน้ำแข็งอื่นๆและเคาะพวกเขาทีละคนเมื่อเขาหันกลับไปรูปปั้นน้ำแข็งได้แตกร้าวและร่วงกราวลงบนพื้นเสียงดังกึกก้อง ฉันกะจะกระตุ้นหลินเฟิงด้วยตัวประกันพวกนั้นเพื่อที่เขาและคนของเขาจะได้ตื่นตระหนกและแสดงจุดอ่อนบางอย่างออกมาแต่พวกนายกลับทำลายแผนของฉัน คนอื่นๆในห้องนั่งเล่นมองไปที่กองน้ำแข็งด้วยความตกตะลึงไม่มีใครกล้าส่งเสียงใดๆออกมาสักคน ซอมบี้สาวยืนอยู่ข้างหลังคนเหล่านั้นและสัมผัสได้ถึงความคิดของพวกเขา เลือดเย็น ทำไมฉันถึงไม่รู้มาก่อนนะว่านี่คือธาตุแท้ของหยางเจี้ยนหัว ให้ตายเถอะถ้าครอบครัวของฉันไม่อยู่ในกำมือของแก ฉันจะไม่มีวันออกตามล่ากัปตันใหญ่ให้แกหรอก ด้วยความประหลาดใจหลินเฉียวพบว่าคนพวกนี้ไม่ได้ติดตามหยางเจี้ยนหัวด้วยความเต็มใจ ปรากฏว่าหยางเจี้ยนหัวได้ข่มขู่ทหารเหล่านี้กับครอบครัวของพวกเขา ไม่เพียงแต่ทหารธรรมดาเท่านั้นที่คิดแบบนั้น แม้แต่ผู้มีพลังระดับห้าก็มีความคิดที่คล้ายกัน บ้าเอ้ยทำไมหัวหน้าหมิงห่าวถึงตีกับไอ้ชาติชั่วคนนี้ เธอพยายามปกป้องมันตลอดเวลาแต่มันก็เป็นแค่ขยะ ไอ้ขยะเอ้ย เห็นเราเป็นอะไรสำหรับแก แกฆ่าคนของเราได้ทุกเมื่อที่แกต้องการและปฏิบัติกับเราเหมือนกับหมารับใช้ หลินเฉียวจ้องมองไปที่หยางเจี้ยนหัว เธอจำอะไรเกี่ยวกับเขาไม่ได้จริงๆ เขาทำร้ายเธอแต่ทำไมเธอถึงไม่รู้สึกอะไรเมื่อ เผชิญหน้ากับเขา ตามสิ่งที่หลินเฉียวได้รับรู้มาในตอนนี้ ที่ผ่านมาหยางเจี้ยนหัวได้วางแผนทรยศเธอเพราะต้องการตัวหลินเหวินเหวิน ต่อมาเขาแสร้งทำเป็นว่าช่วยเธอหลังจากนั้นเขาก็วนเวียนอยู่รอบๆตัวเธอในฐานะผู้มีพระคุณของเธอ ในขณะที่เขากำลังพยายามคุกคามหลินเหวินเหวินหลินเฉียวได้สร้างฐานด้วยกำลังและคนของเธอเอง เมื่อหลินเฉียวก็ตั้งฐานซัมระจอ หยางเจี้ยนหัวก็ได้จับมือกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าหลงยู่ไปเพื่อโจมตีเธอ จากนั้นก็เข้ายึดครองฐานไป เขาวางแผนที่จะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ใบหน้าที่หล่อเหลาของหยางเจี้ยนหัวแสดงออกถึงความเย็นชาและตัวร้ายกาจ แต่เขาก็ไม่สามารถซ่อนอารมณ์ที่ชั่วร้ายภายใต้ใบหน้าที่ดูดีนั้นใต้ เมื่อก่อนฉันคงไม่ได้หลงเสน่ห์เขาหรอกใช่ไหม หลินเฉียวถามตัวเองอย่างเงียบๆ หยางเจี้ยนหัวเดินกลับมาแต่แทนที่จะนั่งลงบนโซฟาเขาเดินไปที่ห้องนอนที่เขาอยู่ก่อนหน้านี้ ผู้ช่วยของเขาตามเข้ามาในห้องและยื่นกล้องส่องทางไกลให้เขา ชายหนุ่มหยิบกล้องส่องทางไกลและมาวางต่อหน้าพร้อมกับพูดว่าไม่เป็นไร ถึงพวกมันจะได้รับความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่เป็นไรเนื่องจากเราไม่สามารถข่มขู่พวกมันด้วยตัวประกันได้แล้ว เราคงต้องทำการโจมตีแบบไม่ให้พวกมันตั้งตัวได้เท่านั้น หลังจากที่ส่องกล้องไปทางโรงแรมเพียงไม่กี่ครั้ง เขาก็วางกล้องส่องทางไกลลงแล้วเดินออกจากห้องนอนและพูดกับคนของเขาว่าเราจะออกไปเดี๋ยวนี้เตรียมอาวุธให้พร้อม เราจะทำการจู่โจมกันคืนนี้ ในขณะที่พูดเขาเดินไปที่ประตูก่อนคนอื่นๆ เมื่อหยางเจี้ยนหัวเดินออกไปนอกห้องแล้ว ซอมบี้สาวก็พุ่งตัวเข้าหากัปตันระดับห้าทันที เธอยื่นมือไปคว้าตัวเขาในทันใดนั้นชายคนนั้นก็หายตัวไปพร้อมกับเธอ